มีเสียงหลวงตากูวิ่งเดียวเลย โอ้ระแวง ระแวง กูระแวง เฮ้ย หลวงตามาแล้ว ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าหายไปแล้ว เฮ้ยไอ้หลวงตาเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์กูแค่หัวร้อน เอาเหี้ยหัวเราะด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย มันบอกกูเป็นหลวงตา ไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ย มึงเจอหลวงตาแล้วบอกกูมั่งนะไอ้เหี้ยกูเสียวสันหลังว่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงท่องได้มึงก็ท่องได้ ไอ้วามึงวิ่งเข้ามาหากูเลย เดี๋ยววันนี้กูจะดูมึงไอ้ฐานปูนเนี่ยที่โบกนะใช่โลงศพมึงไหม มึงถึงไม่ไปผุดไปเกิดไม่อะไรทักทีมึงถึงตามหาแต่หลวงตาไอ้เหี้ยกูเดินมาหัวกูร้อนเฉยวันนี้วันโกนกูก็แค่โกนหัว เดี๋ยวกูห่มผ้าเหลืองเมื่อไหร่กูไล่มึงแน่ ไอ้วาไอ้วาเอ้ย ไอ้วามันรู้ป่าวว่ากูเรียกเนี่ยเฮ้ย ไปไป ไป มึงจุดเทียนทำไมหนูเอ้ย มาเหี้ยแล้วเฮ้ยมันมีเทียนในศาลากับพี่ไปดูจริงๆมันมีข้างหลังข้างหลังมันเป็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 นตะเกียงเหรอ ในศาลามีเทียน เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา เอาไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าเข้ามา ดับเทียน ดับเทียน เออเออ ได้สิพี่ แต่เมื่อกี้เนี่ย
มึงไม่ใช่หลวงตา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย
ซ้ายขวา เฮ้ยมึงทำอะไรอะไรอะไรเฮ้ย เอาอยู่เฉยๆเลยอยู่นิ่งๆไว้ เอาเล่นอะไรอะไรหนูเอ้ยถ้าอยากจะเจอหลวงตามึงมาดีๆ ไม่ใช่หลวงตาอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูแค่หัวโล้น
เฮียกูนี่แหละหลวงตา
เอาไอ้นี่นี่มันก็จะไปยัดเยียดให้มันรู้ อันนี้มันกิ้ง
พระเขาวัดโต
มึงจะไปต่อกับมันทำไมอ่ะ พี่เดี๋ยวทำไมเสียงมันดุจังอ่ะ
หลวงตากูอยู่ไหน
เฮ้ยหลวงตามึงอยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ย กูจะไปรู้กับมึงไงล่ะ ไอ้วานเดินเราไปดูดิ เสียงมันแปลกว่ะพี่ไอ้ไอ้เหี้ยน่าน่าโดนจะโดนยาสับไปสีผีกูบอกไว้เลยนะไอ้เด็กนรกนะกูบอกไว้เลยนะกูบอกไว้เลยนะถ้าหลุมมึงอยู่ข้างล่างนี่มึงเสร็จกูแน่ กูเยี่ยวรถหลุมศพมึงแน่กูบอกไว้เลย บุญก็ไม่ต้องได้
มันรู้มันเล่น โซ่ไหนสูง
เจ็ดพันสามร้อยคนกราบของใจคนละแชร์สองแชร์ดูดูดันแชร์เปิดสถานะพลังใจกดหัวใจกดไลค์เราคนละครั้งนะพี่นะไปไปเดินดู ไป พัดลมล้ม มึงเกี้ยวกาดได้เด็กนรก
พัดลมหลวงตาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดินเข้าทางนี้ดิเองไม่เคยมา โอ้โหดูตามต้นไม้
เฮีย
เอามึงก็เข้าไปเดี๋ยวดิมึงก็เข้าไปที่อย่ากลัวดิจะวิ่งทำไมอ่ะเข้าไปเลย ดูเลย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 ดูดู เสียงในห้องน้ำ เสียงในห้องน้ำ
เฮียอะไรแล้ว
เออ
แน่
เข้าดิ
หลวงตาหลวงตาตามมาดิ
เอาไฟลงดิ แสงตะเกียง แสงตะเกียงมาแล้ว เอาไอ้เหี้ยไอ้โอ้โหมึงจะรีบเข้ามากับกูทำไม อย่าไปกลัว เมื่อกี้มึงเห็นแสงตะเกียงไหม มีไหม
นี่แต่มันมีเสียงคนเดิน
มึงเอาขามาสอดประตูทำไมอ่ะ
ผมก็เลยไม่เห็น
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้ามึงเชื่อกูเข้าเข้าเข้าไม่ปลอดภัยเข้าไม่ปลอดภัยเหี้ย เออดีมากว่ะสู้มันไป อย่าไปกลัวมัน เอาเงียบ เฮ้ยมึงมาออดิชั่นเนี่ยมึงไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ย มึงไปไหน มึงอยู่ไหน ฮะ แล้วมึงไม่ดูมันข้างบนแล้วถ้า มึงดู ไอ้เด็กเหี้ย
อะไรเฮีย
เฮ้ยเป็นไรกูกูรู้ของกูคนเดียว เดี๋ยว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 
เฮียไม่เหลือกูอีก
โหถ้าเมื่อกี้กูตั้งสติได้กูก็ชากหัวแล้วฟาดด้วยบาดพระแม่งเลยดีนะกูไม่มีสติเมื่อกี้นี้
สติกระจายเลยหลวงพี่
อืมหลวงพี่เฮียแล้วหัวกูร้อน มึงหนีไม่รอกูเลย
แอบดูศาลาข้างหน้าเมื่อกี้ ไอ้เฮียแม่ผมเข้าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ตอนแรกมันนั่งอยู่ตรงกำแพงไง แต่เมื่อกี้นี่ เหมือนมันดูกูอีกแก เหมือนแม่งสงสัยว่ากูมาทำเหี้ยอะไรหรือมันคิดว่ากูเป็นหลวงตาวะ
มีสิเพราะว่าหัวล้านเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยแม่งอ่ะกูว่าให้กูหาร่างมึงให้เจอดีกว่า ได้ยินไหม
มันเรียกนะ
ฮะ
มันเรียกนะ
เรียกน้าเหรอ น้าบ้านนี่เหี้ยหน้ากูเด็กซะขนาดนี้ ไป ไหน มันมีแต่เสียง เอาเหี้ยไอ้ แล้วมึงอยู่บนหลังคาทำไมล่ะหลวงตามึงขึ้นไปทำอะไรฮะ
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อเฮียมาเรียกเฮียก็ขับนี่
หลวง มันเรียกหลวงตาไม่ได้เรียกกู
อ๋อ
ไม่มีเว้ยไอ้เหี้ย ว้าย ไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย มึงนั่งทำอะไรวะน่ะ
เด็กเป็ด เฮีย
มึงไปหาหลวงตาเลยดู มันมีไหมบนหลังคา
บนหลังคานี้
เดินไปดูดิ
ศาลาเนี่ย
ว่าหันซ้ายดูมีไหม แล้วมึงจะเคาะทำไมอย่างนั้นล่ะ
นั่งอยู่ฝั่งซ้าย
เมื่อกี้มึงยังเข้าห้องอื่นนะไอ้เหี้ยมาเคาะห้องกูกูตกใจเลย
แล้วผมไปอยู่นู่นแล้วมาเข้ามา
ไอ้เหี้ยละเคาะรัวเลยกูนึกผีหลอกกู เร็วด้วยนะสวัสดีนะพี่นะเจ็ดพันร้อยคนไม่ต้องกลัวจับมือ อย่าวิ่งอย่าหนีอย่าทิ้งกันเพราะเราคือ
พี่น้องกัน
มึงมาผิดเพจแล้วไอ้เหี้ย ปวดหัวกู ปวดหัวกู แม่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ยพี่น้องกัน ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่เดี๋ยว มันมาจากไหนวะพี่น้องกันเนี่ยกู มึงไม่เคยไม่เคยดูพิสูจน์ศาสตร์นี่หว่า เฮ้ยแม่งกูก็ไปต่อไม่เป็นเลยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนะพี่นะไอ้วามอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าห้องเฮียเนี่ย
เอ้า แล้วมึงเงียบทำไม
เฮียอะไร
มึงบอกอยู่ห้องมึงบอกอยู่ห้องไหน
ก็ผมอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ใคร ฮะ จะเอ๋เหี้ยอะไรล่ะ อืม มีใครอยู่ไหม
ไม่มี
แน่ใจ
ไม่มี
อ้าว มึงเสื้อดำเหมือนกันนี่วะ
เฮียตกใจนะ
เมื่อกี้มันก็เป็นเด็กเสื้อดำ จริงๆหืม หืม เดินไปดิเดินไปดูทุกห้อง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนคนที่พี่นะแปดพันบทรอยเป็นกำลังใจกันพี่นะกราบขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะครับ เฮีย แม่ง
เฮีย
อะไร อะไร พูดดิ เฮียอะไรของมึง ฮะ
เฮียขี้ร้อง
แล้วมึงจะเรียกกูไปทำไมแล้วมึงไม่วิ่งแต่แรกเลยวะ
เจ้าเราอยู่
ก็คืออยากให้กูโดนหลอกด้วยว่างั้นแหละ
อยู่ไปไหนอยู่ในเฮียของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูล็อกประตูก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ยในในนี้ก็มี เออ
ขอไล่ใช้ดิขอไล่
หาไม่เจอหรอกกูก็ไม่ได้อยากหามึงเจอเลยเย้ย
กูไม่หามึงหรอก
เดี๋ยวกูจะจับฟาดด้วยฝาบาทกูบอกกูเลย กูอย่าเล่นกับกู กูเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะ ไอ้เหี้ย มึงตะคอกใคร
มึงตะคอกหลวงตาเลยเหรอ
กูแค่หัวโล้นไอ้นี่ก็ มึงก็จะไปขยี้กูเป็นหลงตาดิ
หัวเราะ
อืม เดินไป
มึงบอกเฮียหลวงตา
ไอ้เหี้ยมันยิ่งย้ำกูยิ่งกลัว
หลวงตา
ฮะ
หลวงตา
มึงจะเรียกทำไมล่ะมึงต้องเรียกหาเด็กวัด
ไอ้ไอ้เด็กวัด
ไป เดินไป
อุ้ยใคร
มึงเป็นไร อืม เมื่อกี้เนี่ยมันนั่งคอมมันนี้อยู่
ไม่มี
มี มันนั่งคอมอยู่เมื่อกี้นี่ อะไร ดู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  ไหน ฮะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิลุกขึ้นมากันดิ
กระถาเลย
คาถาเหี้ยอะไรกูไม่มีคาถา มึงอยากเจอหลวงตา
มึงก็ออกมาดิหลวงตาอยู่นี่
มึงไม่ไปหาพระอะไรเย้ย มึงบอกก่อนศพมึงอยู่ไหน
กูไม่บอก
อุ้ย
อาจจะ เดี๋ยวกูได้ยินจริงๆเสียงมันอยู่บริเวณนี้ครับพี่แต่ว่าผมมันไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงว่าเหมือนไอ้เด็กคนนี้มันอยู่บนแถวเนี้ย กูได้ยินจริง
อยู่นั้นไม่ได้
ไอ้หนู โยม
เด็กเป็ด
มึงอย่าไปด่าน้องเขาตั้งหนาวะ
โยมเป็ด
อย่า เดี๋ยวกูเอง ไอ้หนู มึงไม่ออกมากูตบแล้วนะกูรอมึง ในห้องเอาโอเคแม่งได้ยินผมจะล็อกทับพ่อมึงเหรอมาดิไอ้ว้าวกูกูกูก็ต้องผ่าแล้ววะโอ้ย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 ว้าวเดียวโอ้ยโอ้โอ้ยพังเลยเฮีย ดูดิมันตามมามึงดูดิมึงดูดิมันตามมามึงดูก่อน ไปครับหลวงตานิมนต์ครับซ้ายมือครับซ้ายมือครับหลวงตา
เหี้ยไอ้
แล้วมึงจะบอกมันอยู่ตรงนี้
มึงดันประตูไว้ก่อนวะ ดันไว้ เพราะเดี๋ยวอาจารย์กูจะไล่คาถา เอาเลยอาจารย์ ขังมาเลยขังแบบไม่ให้มันออกจากกุฏนี้ได้เลยมึงดันประตูไว้
พุทธังขัง ธัมมังขัง สังฆังขัง ขังด้วยระบบพุทธายะ
สังคังเกาดิเหี้ยมาขังน้ำเหี้ยอะไรนะ
เอ๊ะลบหลู่อาจารย์
ฮะ
ลบหลู่อาจารย์ ลบ ปั๊บ
อาจารย์อย่าเพิ่งเปิด ขอคาถาใหม่เอาเป็นสำเนียงอาจารย์แม่เดี๋ยวมึงดูอาจารย์กู
มาใกล้กล้องหน่อยนะนี่เสียงเบา
เอาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดีกว่าตอนบวช
เรื่องทุกคนเชื่อฉันนะฉันจะบอกให้
เอาเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ที่บวชขณะท่องคาถา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฉันบอกให้นะฉันไม่อยากจะพูดว่าที่นี่นี่ผีดุมาก
เออ เออ
เราจะโดนไหม
เออไม่โดนหรอก อะไร ดูมึงดูดูมึงชอบอ่ะ
นะโมตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะอะไรที่ได้ภาระไง
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเอา
เปิดเลย
เปิดเลย
ไม่มี
เออสามพยอง
เอ้ย ทำไมมันมีแสงตะเกียง
เดี๋ยว ใครที่ว่าห้องใครวะ
อ้าว มันหัวมันนี่หว่า
ทำเด็ก เฮีย
ตอนแรกกูคิดว่ามันไม่ใช่หัว
นี่
อะไร
จะแกล้งจะหลอกจะมายืนหน้าห้องกันทำไมให้เฮีย
ยืนเหี้ยอะไรอ่ะ
เนียนเหลือเกิน
ออกมา
นั่นไงลงทุนถอดรองเท้าด้วย แต่มันทำให้ตกไฟตีนแกดำเหลือเกิน
มันเป็นเหี้ยอะไร ฮะ
เฮียแอบสิ เข้ามา เข้ามาเร็ว
เขาเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาจะถามทำไมเนี่ยเอาใคร
มึงคุยกับใครวะ ฮะ
มึงเข้าห้องกลาง
ห้องกลางไม่มี เฮ้ย
ห้องกลางเข้าได้
ห้องกลางมึงคุยกับใคร ฮะ
โอ้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูกลัวผี
เป็นที่อะไร
แล้วจะย้ำทำไมเรา
ก็มึงไม่เปิดล่ะฮะ มึงได้ยินไหม อะไร เอาแล้ว
หลวงตาเมื่อกี้อยู่หน้าประตูห้องกูมึงเอาเลยหลวงพ่อเลย
แล้วมึงถือบาตรมาทำไมอ่ะ ปาเต้ปาเต้ ไอ้วางไปไปท้าทายมันที่หลุมดิ เออ มึงขี้เกียจไงเห็นไหมทำงานแบบขี้เกียจพอทำงานกูหน่อยแล้วหอบเหนื่อยไง
ไม่ไม่ ไอ้วัน มึงหายว่าอะไรเฮีย
ไอ้เด็กเป็ด มึงอะไร
โอ้โห ไอ้บ้า อะไร เดินมาข้างหน้า เดี๋ยวครับ
ฮะ ทำไม เฮ้ย
ก็ป้องกันนะ
เฮ้ย ทำไม
เดี๋ยวเฮียดูนะ ผมจะหวดมาให้
เฮ้ย
ไม่เอาไอ้เหี้ย
เป็ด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  มึงใจเหี้ยอะไรมาเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว กูไล่ลบออกหมดแล้ว
อ้าว ทำไมทำงั้นอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
หลวงตาจะไปไหน
อ๋อ หลวงตามึงเดินต่อกูอะ
มีไหม
ไม่มี
กลัวผีก็สวดมนต์
ไอ้นั่นน่ะกลัวผีก็สวดมนต์ก็เสียงไม่อยู่ในเนี้ย
แล้วเราไม่รอกันหน่อยเราสวดมนต์นะ
เข้าไปสวดมนต์
โอเค
สวดเลย
นะโม
อ้าว
เฮียท่องตามเลยเนี่ย
ใครท่องตามมึงไอ้เหี้ย
นี่ติดเล่นแล้ว วางตัวนี้ นะโม นะโม ตัสสะ
สวดใหม่
สวดผิดเองแล้วก็ให้เขาสวดใหม่
มึงอะสวดใหม่
นะโม
นะโม สวดใหม่ ไม่ใช่ กูว่าแน่ๆเลยมึงอะ มึงไม่สิงห์บุรีก็อ่างทองก็สุพรรณนี่แหละเดี๋ยว ไอ้มา กูว่ามึงชักไม่เข้าท่าว่ะ แล้วมึงทำไมถึงถามหาหลวงตากูถามจริงๆเหอะกูมาหลายรอบมากเลย location เนี้ย หลวงตาเขาทิ้งมึงนี่ ฮะ แล้วมึงเอาตาลปัตรหลวงตามาเล่นมึงกลัวหลวงตาตีเนี่ย อืม อุ้ยกูระแวงหลังเลย
หลวงตาไม่ตีเราก็หลวงตาไม่อยู่
ก็มึงก็รู้นี่ไม่อยู่เอ้าไอ้นี่นี่ แล้วมึงตามหาทำไมวะ เมื่อกี้มันสะดุดพี่ สวัสดีครับ ก็จะจะจะเอาบาตรเข้าไปวาง ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บาตรก็อยู่ตรงนี้ กูจะเอาบาตรมาคืน อย่าหลอกกูนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ มึงจะท่องทำไม ฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ไอ้หนู มึงเคยดูโบลิ่งไหม เฮีย